ผู้ตัดสินที่2นรินทร์วงศ์ประภัยพัฒน์ ผู้ช่วยผู้ตัดสินที่4นรินทร์ศักดิ์ทองคำผู้ประเมินผู้ตัดสินสุเชษฐ์ทัศากร
ภาพเลย และเหลี่ยมนี้ไม่ใช่เลยสัส
หมดเวลาการแข่งขันในครึ่งเวลาแรกนะครับยังเสมอกันอยู่0-0นะครับ พักกันอีก15 นาทีครับเดี๋ยวมาดูเกมการแข่งขันในครึ่งเวลาหลังกันต่อ เวลาการแข่งขันในครึ่งเวลาหลัง5นาที หมดเวลาการแข่งขันนะผลปรากฏว่า
พูดถึงรูปเกมวันนี้หน่อยครับ
จริงๆแล้ววันนี้ผิดเป้าหมายแล้วก็รู้สึกผิดหวังหน่อยนะแท็กติกที่เราวางไว้เด็กไม่สามารถทำได้ มันอาจจะด้วย สภาพแวดล้อมมากกว่าจริงๆแล้วอาจจะด้วยสนาม บางคน ด้วยอากาศบางคนทำทั้งทีมมันต้องทำได้ทั้งทุกคนเพราะฉะนั้นถ้าบางคนแผ่วมันก็ไม่สามารถจะเป็นทีมเวิร์กได้วันนี้ก็ เสียประตูง่ายแล้วก็เกมรุกก็ไม่หลากหลายวันนี้การเคลื่อนที่มันน้อยนะครับทีมระดับล่างด้วยกันเนี่ยวันนี้เราต้อง ทำผลงานให้ดีมากกว่านี้นะที่ผ่านๆมาเจอทีมหัวตารางเจอทีมเก่งๆเราสามารถสู้เขาได้แต่วันนี้ฟอร์มผิดพลาด ก็ต้องวิเคราะห์อีกทีนึงว่าเป็นเพราะอะไรอาจจะที่ผมวิเคราะห์ไปแล้วอาจจะด้วยสภาพสนาม อากาศร้อนแล้วก็บางคนอาจจะยังไม่เพราะวันนี้ตัวแบนก็มีอัครชัยกองหลัง ก็ ต้องแก้ไขครับก็คือเสียดายนิดหน่อย
แล้ว อยากให้โค้ชพูดถึงสัปดาห์หน้าหน่อยที่เราต้องออกไปเยือนเพชรบุรีครับว่า เราวางเป้าหมายไว้ยังไงบ้างครับ
จริงๆนะ ถ้าพลาดแมตช์นี้ เป้าหมายหน้าเราต้อง3แต้มอยู่แล้วจะนอกบ้านในบ้านผมมองว่าถ้าอันดับตัวนี้ถ้าเราได้3แต้มวันนี้ จะไปชิดอันดับ2แค่3แต้มเองแต่วันนี้เราพลาดโอกาสที่จะทำตัวนั้นได้เพราะฉะนั้นแมตช์หน้าเพชรบุรีก็แพ้เจดีบิวมาเหมือนกัน 1-0 แต่องค์ประกอบเพชรบุรีที่บ้านก็จะดีหน่อย องค์ประกอบหลายอย่างเพราะฉะนั้นเราต้องเตรียมทีมให้ดีแล้วก็เพื่อไปเอา3แต้มที่บ้านเขาผมว่าสู้ได้ถ้าเด็ก สามารถเรียกฟอร์มเก่าออกมาผมว่าผมก็ไม่กลัวใครแต่วันนี้อาจจะผิดพลาดแล้วก็ผิดหวังนิดหน่อยครับ
ครับผมแล้วสุดท้ายอยากให้โค้ชฝากอะไรถึงแฟนๆหน่อยครับ
ก็วันนี้ต้องขอโทษแทนน้องๆทุกคนแล้วก็ ขอโทษกองเชียร์ทุกคนครับที่มาให้กำลังใจวันนี้แล้วก็พลาด3แต้มในบ้านจริงๆแล้วเราต้องเก็บ3แต้มให้แฟนคลับแฟนบอลทุกคนได้ชื่นใจหน่อยแต่วันนี้ก็ขอโทษมากๆแล้วก็วันนี้จริงๆแล้วก็พยายามจะกระตุ้นน้องๆด้วยทุกอย่างแต่วันนี้ก็ขอโทษจริงๆก็เดี๋ยวจะพยายามปรับปรุงใหม่แล้วก็พยายามทำอันดับให้ดีที่สุดก็ขอบคุณแฟนบอลทุกคนที่ยังให้กำลังใจครับขอบคุณครับ